เป็ดน้อยบัดดี้ไม่ยอมแปรงฟัน ก่อนนอนและหลังตื่นนอนแม่เป็ดคอยสอนว่าต้องแปรงฟัน เราต้องแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้งนะจ๊ะ เป็ดน้อยฟังไปบ่นไปคิดอยู่ในใจไม่อยากแปรงฟัน ก่อนนอนยังกินขนมน้ำหวานลูกอมของโปรดทั้งนั้น เป็ดน้อยไปนอนเลยดีกว่า วันนี้ยังไม่ต้องแปรงฟันหรอก เป็ดน้อยกินไปเล่นไปไม่ได้ใส่ใจเรื่องไปแปรงฟัน ไม่แปรงคงไม่เป็นไรวันนี้ยังไม่ต้องแปรงแล้วกัน วันแรกยังไม่เท่าไรหลายวันผ่านไปก็เริ่มปวดฟัน ส่องกระจกแล้วตกใจเอ๊ะนั่นอะไรดำดำติดฟัน เป็ดน้อยงอแงยกใหญ่ทนปวดไม่ไหวต้องหาหมอฟัน ฮือฮือแม่จ๋าเป็ดน้อยปวดฟัน ป้าหมอบอกอ๋อนี่ไงฟันผุรูใหญ่เพราะแมงกินฟัน ปล่อยไว้จะอันตรายเป็ดน้อยรู้ไหมฟันนั้นสำคัญ เป็ดน้อยฟังแล้วเข้าใจป้าหมอสอนไว้ให้รักษาฟัน แปรงฟันขึ้นลงซ้ายขวาเป็ดน้อยสัญญาจะดูแลฟัน เช้าเย็นแปรงเป็นนิสัยเป็ดน้อยทำได้หมั่นแปรงทุกวัน ฟันขาวสะอาดเชียวจ้ะเป็ดน้อยคนเก่งของแม่ เป็ดน้อยเปลี่ยนตัวเองใหม่ฟันขาวสดใสเพราะชอบแปรงฟัน